เราถามอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าจิตสุดท้ายก่อนตายนึกถึงยังไง เราบอกว่านึกถึงภาพได้ไหม จินตนาการถึงภาพต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาได้ไหม ใช่ไหม นั่นคือการปรุงแต่งใช่ไหม ปรุงแต่งขึ้นมาในสิ่งที่เราเคยจำได้เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมเราก็เอาตรงนั้นมาแปลงปรุงแต่งให้เกิดมโนภาพใช่ไหม อ่านั่นน่ะเรียกว่าการปรุงแต่งแล้วกำลังคิดและกำลังใคร่ครวญ แต่อันนั้นน่ะมันไม่ใช่อารมณ์ของสภาวะธรรมมันเป็นความเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ เราจำมันนั้นไว้ อ่า ลักษณะเดียวกันในการปรุงการแต่งให้มันมีมันเป็นขึ้นมา แล้วเปลี่ยนจากภาพที่เราไปเที่ยวภูเขาแม่น้ำลำคลองเปลี่ยนนะ เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไปคิดแทน เช่นพระพุทธเจ้าสอนอะไร การเกิดเป็นทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ อ่ะเริ่มคิดเลยทีนี้ ทุกข์ยังไงวะตา กระทบรูปเราเห็น อันนี้อันนั้นไม่พอใจความไม่พอใจเกิดแก่เราเมื่อความไม่พอใจเกิดแก่เราเกิดความสบายใจหรือไม่สบายใจไม่สบายใจเกิดความทุกข์ในใจไหมเกิดความทุกข์ในใจ แสดงว่าตามันกระทบรูปมันเกิดความไม่พอใจเกิดความรู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกิดขึ้น ตาเราเห็นรูปที่น่าพอใจความรู้สึกพอใจชอบใจยินดีในสิ่งที่เราเห็นนั้น เราก็เพลิดเพลินไปตามอารมณ์เกิดความสุขใช่ไหม เนี่ย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะมันเป็นทุกข์ยังไงแสดงว่าตาเนี่ยมันมีผลต่อการไปเห็น ดังนั้นทำยังไงเราก็ดับมันซะอย่าไปเห็นอย่าไปปรุงแต่งมันต่อเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นเราก็ดับมันลงไปซะอย่าไปคิดถึงมัน นี่แหละเรียกว่าตาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะตามันไปเห็นแล้วเราเข้าไปร่วมกับมัน แต่ถ้าเราเห็นเฉยๆแต่เราไม่ไปสนใจกับมันไม่ไปยินดีร้ายกับมัน เห็นเฉยๆ รู้เฉยๆแล้วก็ทิ้งอารมณ์นั้นไปมีสติกลับมาตั้งไว้ที่กาย ความทุกข์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นแก่เราไม่ได้เพราะเราสักแต่ว่าเห็น ไม่ไปร่วมว่ามันต้องทุกข์ไม่ไปร่วมว่ามันต้องพอใจหรือไม่พอใจ นี้คือการตั้งสติไว้ที่กายคือตา หู เป็นทุกข์ยังไงเพราะเราได้ยินเสียงที่น่าพอใจเราก็เกิดความสุขเราได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจเราก็เกิดความทุกข์อ๋อแสดงว่าหูมันก็เป็นโทษเหมือนกันนี่หว่า ดังนั้นเราจะทำยังไงสักแต่ว่าได้ยินแล้วกันอะไรที่เราได้ยินมาเราก็สักแต่ว่าได้ยินไปทิ้งมันไปไม่ต้องไปสนใจแสดงว่าหูมันเป็นทุกข์ได้ เราก็เอาสติมาตั้งไว้ที่กายอย่าไปสนใจกับมันเพราะว่าหูมันนำไปสู่ความทุกข์ได้ เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ความแก่เป็นทุกข์ยังไง ความแก่มีอะไรบ้างอ่ะ หนังเหี่ยว ผิวเหี่ยว หน้าเหี่ยว ฟันหัก ผมงอก ผมร่วง หัวล้านความจำเสื่อม นั่นแหละความแก่ มีประโยชน์อะไรสักอย่างไหมหาประโยชน์ไม่ได้เลยพิจารณาอย่างเงี้ยอ้าวแสดงว่าการแก่มันเป็นทุกข์นี่หว่า แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในความสวยงามของตัวเองทำไมวะ เราจะไปยึดมั่นถือมั่นในการเกิดของตัวเองทำไมวะ ในเมื่อเกิดมามันต้องแก่ฟันก็ต้องร่วงไม่อยากให้ร่วงก็ต้องร่วงผมงอกไม่อยากให้งอกมันก็งอก หนังเหี่ยวไม่อยากให้เหี่ยวมันก็เหี่ยวอ้าวมันมีแต่โทษนี่หว่าไม่มีประโยชน์เลย เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในมันทำไมอ่ะในเมื่อเราพยายามจะรักษามันให้มันไม่เหี่ยวแต่มันก็เหี่ยวแสดงว่ามันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ตัวตนเรา เราจะไปชอบมันไปรักมันก็ไม่เกิดประโยชน์งั้นเราไม่รักมันไม่ชอบมันดีกว่าถอนอุปทานออกซะเพราะมันมีแต่โทษไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ไม่มีสุข เนี่ยคิดอย่างนี้ทำได้ไหม เนี่ย คำถามคือเราจะคิดอย่างนี้ได้ยังไงเราต้องรู้ธรรมะก่อน ถ้าไม่รู้ธรรมะจะเอาพวกนี้ไปปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยเข้าใจหรือยังหน้าที่เราตอนนี้คืออะไรสะสมสุตตะ สะสมคำสอน ทำยังไงวะปฏิจจสมุปบาทอาการเกิดของขึ้นของความทุกข์ยังไงใครจะพิจารณาทำได้ถ้าไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาทพิจารณาให้ตายก็พิจารณาไม่ได้เพราะกองทุกข์มันอยู่ในปฏิจจสมุปบาท สายเกิดและสายดับกองทุกข์มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วพระพุทธเจ้าให้พิจารณาอะไรให้พิจารณากองทุกข์กองทุกข์คืออะไรขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือปฏิจจสมุปบาท ดังนั้นใครที่จะพิจารณาตามธรรมได้ต้องพิจารณาตามหลักปฏิจจสมุปบาทต้องเข้าใจก่อนลำดับในการเกิดขึ้นของความทุกข์มันเกิดขึ้นได้จากอะไรวะ อ่า สมมติเริ่มต้นจากผัสสะเพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะมีอะไรบ้างตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์สองอย่างนี้กระทบกันแล้ววิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยคือตัวผู้รู้เข้ามารู้อารมณ์ต่างๆอารมณ์ทางตาอารมณ์ทางหูอารมณ์ทางกลิ่นอารมณ์ทางลิ้นอารมณ์ทางกายสัมผัสอารมณ์ทางใจ เข้ามาตั้งอาศัยสัมผัสรับรู้กับมันแล้วเราก็ทุกข์ไปตามมันสุขไปตามมันไหลเพลิดเพลินหมกมุ่นไปตามมัน ผัสสะจึงเป็นเหตุให้เกิดเวทนา อ่าแสดงที่พระเจ้าพูดถูกต้องเป๊ะเลยผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เมื่อกระทบอารมณ์กระทบใดแล้วเกิดขึ้นแล้วเอาละเวทนาเริ่มมาความสุขเริ่มมาความทุกข์เริ่มมา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอะไร ผัสสะเป็นเหตุเกิดเวทนาเวทนาให้เกิดตัณหา อ่า ตัณหามาแล้วคืออะไรความยึดมั่นถือมั่นโอ้ยกินน้ำพริกอร่อยจังเลย ทางลิ้นใช่ไหมผัสสะทางลิ้นกินน้ำพริกเข้าไปโอ้ยอร่อยอร่อย ลิ้นรู้รสละวิญญาณก็ไม่ต้องอาศัยรับรู้ละ อ่าผัสสะกระทบกันละอ่าน้ำพริกคือรูป ลิ้นคือตัวรับลิ้นตัวรับรสเอาน้ำพริกแปะลิ้นปุ๊บ โดนกันเป็นไงวิญญาณตั้งอาศัยรู้แล้วว่ากำลังเผ็ดและกำลังอร่อย เนี่ยผัสสะ เป็นเหตุให้เกิดเวทนา ความสุขเกิดโอ้ยอร่อยจังเลยน้ำพริกฉันใครจะมาเอาของฉันไปไม่ได้นะนี่น้ำพริกฉันมีกระปุกเดียวในโลกฉันต้องการจะกินคนเดียวไม่แบ่งใคร อุปทานเกิดหรือยัง เวทนาเป็นเหตุให้เกิดอุปทาน เอ้ยเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาโทษที ตัณหาเกิดแล้วความอยากแล้วอยากได้น้ำพริกนี่มาเป็นของฉันคนเดียวฉันจะไม่แบ่งใคร เนี่ยตัณหาคือความอยาก อยากได้อีกการทำยังไงไปแสวงหาแล้วทีนี้ ถ้าน้ำพริกกระปุกนี้แตกทุกข์ไหมทุกข์ดิเพราะว่ามันยึดแล้วไงว่านี่ของฉัน มันอยากได้อะ ถ้าไม่ได้มาทุกข์ไหมอยากได้แล้วไม่ได้ทุกข์ไหม ทุกข์อยากได้แล้วไม่มีคนเอาไปทุกข์ไหม ทุกข์ ความอยากจึงเป็นเหตุให้เกิดอะไรอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นเมื่อได้มาเป็นไงน้ำพริกกูแล้วทีเนี้ยกูไม่ให้ใครแล้ว ถ้ามีคนขโมยไปน้ำพริกหายมาหาน้ำพริกตายแล้วน้ำพริกของฉันหายไปไหนหายไปทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรน้ำพริกของฉัน ทุกอย่างทุกข์แล้ว นั่นน่ะอาการเดียวทุกข์ไปกี่เรื่องแล้วน่ะแค่น้ำพริกกระปุกเดียวอะทุกข์ขนาดไหน อุปทานใช่ไหมยึดมั่นถือมั่นน้ำพริกแตกทุกข์ไหมน้ำพริกแตกก็ทุกข์เพราะน้ำพริกฉัน ทุกข์หรือยังทุกข์แล้ว นั่นไงอุปทานเกิดแล้วมันยึดแล้วไงว่านี่ของฉันถ้ายึดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น อุปทานเป็นเหตุให้เกิดภพ ภพคืออะไรความคิด ความคิดเรื่องน้ำพริกอะอยู่ตลอดอะไม่ไปไหนเลยเพราะเรายึดมาแล้วไง เหมือนเรามีผัว แล้วเรารักผัวเรามากอะ เราจะยึดผัวเป็นของเราเลยใครจะมาสีผัวเราไม่ได้จะมาเดินเฉียดผัวเราไม่ได้ จะมาแอลออนผัวเราไม่ได้จะมาแอบคุยกับผัวเราไม่ได้หวงไหม หวงหึงไหม หึงโกรธไหมโกรธเช็คผัวตลอดเวลาไหมเช็คนั่นแหละมึงอุปทานในผัวมึงเรียบร้อยแล้ว ผัวทำให้ผิดหวังได้ไหมไม่ได้ผัวลืมลืมวันเกิดได้ไหมผัวลืมวันเกิดไม่ได้ผัวลืมวันครบรอบแต่งงานได้ไหมไม่ได้ ผัวลืมวันคบกันเจอกันวันแรกได้ไหมไม่ได้อะถ้ามึงลืมมึงโดนแน่ กูไม่ยอมมึงต้องจำให้ได้กูจะโกรธเห็นไหมอุปทาน อุปทานไม่เกิดให้เกิดอะไรภพภพคืออะไรความคิด ผัวจำวันเกิดไม่ได้คิดละ มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะมันแอบไปมีใครหรือเปล่าวะนี่ไงภพเกิดละ เกิดจากอะไรอุปทานไงมึงยึดไง ยึดมั่นถือมั่นในใครอ่ะมึงก็จะอุปทานอ่ะ จะไปมีภพคือความคิดกับเขาไม่เลิกไง แอบไปมีใครหรือเปล่าเอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำแอบคุยกับใครหรือเปล่าเสียงโทรศัพท์ดังติ้งตั้งติ้งตั้งตลอดเวลาแอบคุยกับกิ๊กหรือเปล่า ออกจากบ้านไปกลับมาเอ๊ะผิดปกติไปเจอใครหรือเปล่านัดเจอใครหรือเปล่านี่ไงภพเกิดแล้ว มันจึงคิดเรื่องผัวไม่เลิกไงนั่งทำงานอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิด นั่งกินข้าวอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิดคุยกับเพื่อนอยู่ภพเรื่องผัวก็เกิดนี่ไงภพ ภพเป็นเหตุให้เกิดอะไรชาติใหม่ ตายในขณะที่คิดเรื่องผัวอยู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นที่ไป เพราะอะไรก็ภพเป็นเหตุให้เกิดชาตินี่ไงภพ มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราจะคิดนึกติดตึกในสิ่งนั้นตลอดไม่ยอมวางเพราะอะไรมันยึดไปแล้วไงมันเลยไม่วาง ลองอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ดูดิ ลองดู อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่จังเลย มึงจะสรรหาทุกวิถีทางในการหาเหตุผลในการจะเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ได้ เอาให้ได้ทุกอย่างอะอะไรออกมาใหม่อยากได้นะถ้ามันอยากแล้วอะเดี๋ยวมันจะยึดแหละ ทีนี้มึงจะคิดติดตึกหาทางทุกทางอะจะคิดอยู่ไม่เลิกอะ ในหัวจะมีแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียวทั้งวันในวันนั้นมันจะมีอยู่เรื่องเดียวอะนั่นแหละภพเกิดแล้วจากอะไรอุปทาน โทรศัพท์ได้มาหรือยังยังไม่ได้เลยแต่กูคิดว่าโทรศัพท์นั้นเป็นของกูแล้วเดี๋ยวกูต้องเอาให้ได้ต้องหาทุกวิถีทางเอามาให้ได้ นั่นแหละภพ เข้าใจหรือยัง เนี่ย ถ้าไม่รู้ธรรมะแบบเนี้ยจะพิจารณาตามนี้ไม่ได้ ดังนั้นทำไมถึงต้องศึกษาธรรมะพุทธเจ้า ถ้าไม่ศึกษามันจะไม่รู้กระบวนการในการเกิดขึ้นในการตั้งอยู่ในการดับไปแล้วเวลาไปพิจารณาตามธรรมมันจะพิจารณาไม่ได้เมื่อพิจารณาไม่ได้เกิดปัญญาไม่ได้เมื่อเกิดปัญญาไม่ได้ไปนิพพานในภพนี้ไม่ได้ ไม่มีทาง เนี่ยคือการเดินปัญญา แต่ก่อนจะเดินปัญญาอย่างนี้ได้ไปทำสมถะเยอะๆก่อน เพราะถ้าทำสมถะเยอะๆไม่ได้ไปต่อไม่ได้ ภพมันเกิดง่ายนิดเดียวยึดอะไรภพเกิดตัวนั้น แล้วคอยดูนะแค่เรายึดเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องเดียวมันจะไหลไปเรื่อยเลย วันนี้มันจะทำอะไรกับกับข้าวอะไรให้กูกิน วันนี้มันซักผ้าแล้วหรือยัง วันนี้มันเลี้ยงลูกเป็นยังไงบ้าง วันนี้มันไปไหนมาบ้าง วันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างมันไปหลายเรื่องเลยมันไปได้หมดมันลิงก์ได้หมดเลยซักผ้าหรือยังซักผ้าสะอาดไหมทำไมซักผ้าไม่สะอาดเลย ทำไมวันนี้ทำกับข้าวไม่อร่อยเลย ทำไมวันนี้หน้าตาไม่สวยเลยทำไมวันนี้แต่งตัวเหมือนป้าเลย ทำไมวันนี้ได้เงินแค่นี้ทำไมวันนั้นได้เงินเท่านั้นทำไมวันนั้นไปอีกอย่างหนึ่งทำไมวันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งทำไมวันนั้นพูดอย่างนั้นทำไมวันนี้พูดอย่างนี้ทำไมพูดไม่รักษาน้ำใจเลยทำไมไม่ได้ถนอมจิตใจเลยมันจะไปเรื่อยเลยแค่มึงยึดตัวเดียวเนี่ยมันไหลไปทุกเรื่องครบในหมดในชีวิตมึงอ่ะ มันไปหมดอ่ะนั่นน่ะภพ เข้าใจคำว่าภพหรือยัง เข้าใจหรือยังว่าทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าวิธีการฝึกทำสมาธิคืออย่าคิด อย่าคิดนอกจากอะไรคิดตามธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้พิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริง เพราะเราหยุดคิดไม่ได้เลย เราเข้าใจหรือยังว่าทำไมครูบาอาจารย์ให้ยึดพุทโธไว้เป็นหลัก เพราะมันจะได้ไม่ไหลไปทางอื่น ไม่งั้นจะไหลไปเรื่อยเลยมันหาที่ลงไม่ได้ เพราะอะไรแรกๆเราจะพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมไม่ได้ไหนตอบสิวะศึกษาธรรมะแรกๆอ่ะ ใครสามารถพิจารณาธรรมแบบที่อาจารย์พิจารณาให้ดูเมื่อกี้ได้เลย นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องยึดพุทโธไว้ ทำไมต้องคิดพุทโธไว้เพราะพวกมึงมันพิจารณาธรรมไม่ได้ไงมึงจะพิจารณาธรรมยังไงวะมันละเอียดมากอะนะ กว่าอาจารย์จะอธิบายเข้าใจได้ลองฟังดูดิ ยากหรือไม่ยากยาก นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องยึดพุทโธไว้ก่อน เพราะอย่างน้อยมันคิดอยู่แค่พุทโธไม่ไปอย่างอื่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมครูบาอาจารย์ถึงสอนว่าพุทโธไปก่อน แล้วระหว่างนี้ทำอะไรไปศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วฝึกใคร่ครวญไปเรื่อยๆเมื่อวันหนึ่งใคร่ครวญได้แล้วทิ้งพุทโธเลยแล้วมาอยู่กับการใคร่ครวญธรรม ทุกวันนี้ ถ้าเราทิ้งพุทโธได้แล้วมันจะเหลือแต่การพิจารณาธรรมอย่างเดียวมันไม่เอาแล้วพุทโธเพราะมันไม่เป็นประโยชน์แล้วมันทิ้งได้แล้ว เหมือนเด็กอะเวลาฝึกว่ายน้ำใหม่ๆอะมึงโยนเด็กลงน้ำเลยเหรอ อ้าวมึงว่ายเลยว่ายเลยว่ายเลยมันจะว่ายยังไงมันจะจมน้ำตาย วิธีการฝึกเด็กใหม่ๆทำยังไงเอาห่วงยางมาใส่ ฝึกเอาเท้ากระตุ้งน้ำกระตุ้งไปก่อนกระตุ้งไปก่อนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้กระตุ้งไม่เรียกว่ากระตุ้งหรือเปล่าไม่รู้กูเรียกกระตุ้งอ่ะ ใส่ห่วงยางเอาห่วงยางพยุงเนี่ยพยุงร่างกายใส่ชูชีพเอาชูชีพพยุงร่างกายไว้ก่อนฝึกว่ายน้ำ ฝึกตะกุยแขนตะกุยขาไปก่อน อ่าเริ่มตะกุยแขนตะกุยขาไปแล้วใช่ไหมถอดชูชีพออก อ่ะ เอามือมาลองไว้อ่ะมึงกระตุ้งน้ำไปนะฝึกลอยตัวฝึกลอยตัวกระตุ้งน้ำไป ลอยตัวไปอ่าสักพักหนึ่งค่อยๆปล่อยปล่อยจมไหมอ่ะจมยึดกลับมาประคองไว้ก่อนอ่ะจมยึดกลับมาอ่ะจมยึดกลับมา สุดท้ายเป็นไงมันเริ่มลอยตัวได้คอยประคองอย่างเดียวประคองเป็นไงว่ายน้ำได้ ว่ายเป็นละไม่ต้องคอยบอกละไม่ต้องคอยใส่ชูชีพละไม่ต้องมีคนประคองละ นั่นแหละพุทโธ เข้าใจพุทโธหรือยัง อีประเภทที่บอกว่าไม่ต้องพุทโธพุทโธพุทธเจ้าไม่ได้สอนนั่นน่ะ นี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์เขาสอนให้พุทโธ เพราะเราพิจารณาใคร่ครวญธรรมไม่ได้เลย เรายังไม่รู้เลยเรายังไม่ได้ยินได้ฟังในการเราไม่รู้เลยว่าจะเอาธรรมบทไหนมาพิจารณาตาเป็นยังไงมันเป็นทุกข์ยังไงเป็นโทษยังไงมันนึกไม่ออกเพราะเราไม่รู้ธรรมเลย กูคิดอะไรไม่ออกคิดอะไรคิดพุทโธแล้วกันพุทโธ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 เพราะอะไรดีกว่าปล่อยไหลอ่ะผัวกูเป็นยังไงผัวกูไปนอนกับใครไหมผัวกูวันนี้กูจะเป็นยังไงวันนี้กูจะกินข้าวอะไรเจ้านายกูเป็นยังไงวันนี้เจ้านายกูด่ายังไงขับรถเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างลูกไปเรียนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงหนี้สินเป็นยังไงบ้างเงินทองเป็นยังไงบ้างเจ้านายจะโอ้มันสารพัดจะไปอ่ะมันไม่รู้จะไปตรงไหนไง กลับมาอยู่ที่ลมมันก็ดับไม่ได้อีกรู้กับลมมันก็หลุดไปอีกรู้กับลมมันก็หลุดไปอีกนึกลมไม่ออกอีกรู้ลมไม่ออกอีกไม่รู้จะไปในแนวไหน ไม่รู้จะดับความคิดยังไงนั่นแหละพุทโธ อาจารย์ถึงบอกว่านึกอะไรไม่ออกคุณนึกพุทโธอย่างเดียวเลยเอาพุทโธติดไปเลย แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันทิ้งเองเมื่อพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมได้แล้วรู้จักแล้วว่าพิจารณาอสุภะพิจารณายังไงพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมพิจารณายังไงพิจารณาอสุพิจารณาอัสสาทะรสอร่อยอาทินวะโทษพิจารณายังไงเมื่อได้แล้วทิ้งพุทโธเลย ไม่ต้องเอาพุทโธอีก พิจารณาอย่างเดียวทีนี้พิจารณาอย่างเดียว นั่นแหละปัญญาจะเกิด เพราะฉะนั้นช่วงแรกเราต้องเอาอาศัยตัวนี้เป็นตัวประคับประคองไปก่อน มันไม่ได้ผิดอะไรเลยมันถูกต้องด้วยซ้ำไปจะบอกให้เอาห่วงยางแขวนไว้น่ะ ประคับประคองไปอืม แล้วจำไว้นะใครที่คิดพุทโธได้ตอนไหนอะสติมันตั้งมั่นได้ตอนนั้นจำไว้ นึกพุทโธออกตอนไหนตอนนั้นแหละมีสติพุทโธหายไปตอนไหนตอนนั้นแหละไม่มีสติจำไว้ให้แม่น เนี่ยหลักการปฏิบัติง่ายเลย ถ้าพุทโธอยู่ในใจตลอดนึกได้ตลอดว่าพุทโธเกิดแล้วนั่นแหละสติเกิดเดี๋ยวสักพักไม่กระดับไปอีกแล้ว แล้วสักพักหนึ่งตายหาแล้วพุทโธหาย อ่ะนึกพุทโธใหม่นั่นแหละสติกลับมาใหม่แล้วระลึกได้แล้วแล้วย้อนกลับไปด้วยพิจารณาไปด้วยว่ามันหายไปนานหรือเปล่าวะเนี่ยนานนั่นแหละแสดงว่าขาดไปแล้ว แล้วตอนไหนระลึกได้ใหม่นั่นแหละสติกลับมาแล้วแล้วตอนไหนดับไปอีกนั่นแหละเพลินไปแล้วเอาตัวนี้เป็นหลักเลยแล้วมันจะชิดขึ้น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 นั่นแหละสติตั้งมั่นได้แล้ว แสดงว่าพัฒนาแล้ว เพราะมันระลึกได้ตลอดจะก้าวขาก็รู้ตัวจะหยิบอะไรก็รู้ตัวมันพุทโธอยู่ในใจตลอดมันไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยมันคิดแค่พุทโธคำเดียว นั่นแหละหลักการปฏิบัติจำไว้แม่น เอาพุทโธให้นิ่งแล้วระหว่างนี้ทำยังไงศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆท่องจำคำสอนพระองค์ไปได้ยินได้ฟังสงสัยอะไรถามสะสมสุตตะจำจำจำแล้วไปปฏิบัติตาม จำไว้ก่อน แล้วเริ่มฝึกไข้ควรไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด เริ่มไข้ควรดูให้ไข้ควรเริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว แล้วพอเวลาวันหนึ่งมันไข้ควรได้แล้วเราเข้าใจแล้วว่าการไข้ควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทิ้งพุทโธเลย เอาการไข้ควรไปใส่แทนทีนี้แหละปัญญาจะมาล่ะตามลำดับแล้วทีนี้โอ้กูเกิดปัญญาแล้วเข้าใจแล้วหลักการปฏิบัติเป็นแบบนี้ สติสัมปชัญญะมาตั้งมั่นได้เริ่มรู้ตัวแล้ว สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดไปเกิดเป็นหมานะ นี่ไงหลักการปฏิบัติ แล้วเมื่อเราใคร่ครวญตามธรรมเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเกิดปัญญาว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เราอะไรกระทบกับเราเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรา เราพิจารณาตามธรรมได้แล้วมันไม่ใช่เราเราไปยึดมั่นถือมั่นในมันทำไมยึดไปมันก็ทุกข์เปล่าทีนี้แหละมันจะวางอุเบกขารู้ตัวปุ๊บทิ้งปั๊บเลยนี่แหละความสุขจะเกิดและความทุกข์จะแทรกไม่ได้ เข้าใจคำว่าโสดาบันหรือยังว่าทำไมโสดาบันไม่ทุกข์ เพราะมันเข้าใจโดยปัญญาแล้วมันพิจารณาตลอดไงโสดาบันก็พิจารณาตลอด พิจารณาบ่อยพิจารณาซ้ำๆจนเขาเกิดปัญญา จนละสักกายทิฏฐิได้เห็นแล้วว่าการไม่ใช่เราความทุกข์จึงสลัดออกได้เร็ว ไม่จมไม่หมกมัวเมาในสิ่งเหล่านั้น เสียใจก็เสียใจไม่นานก็ทิ้งได้เลยเข้าใจ แล้วเวลาความทุกข์ความเสียใจร้องไห้ก็จริงแต่เขาไม่ทุกข์แบบพวกเรานะพวกเราเนี่ยร้องไห้จะเป็นจะตายทุกข์แล้วทุกข์อีกโสดาบันร้องไห้ก็จริง แต่เวลาที่เขาทุกข์เนี่ยเขาไม่หมกมัวเมาไปในสิ่งเหล่านั้นไม่ทุกข์เยอะหรอกมันทุกข์น้อยมาก อาการแค่มันกระชากอ่ะคือเหมือนน้ำตามันร้องมันร้องไห้มันเสียใจอ่ะ แต่มันไม่ได้ทุกข์จะเป็นจะตายขนาดพวกเราไม่ใช่ เพราะเขาเข้าใจแล้วและเดี๋ยวอารมณ์เหล่านั้นมันก็จะดับจากเขาไป นี่คือการปฏิบัติเนี่ยภาคการปฏิบัติเวลาอาจารย์สอนปฏิบัติในกลุ่มอาจารย์จะสอนแบบนี้แหละ หลักการปฏิบัติล้วนๆไม่พูดอย่างอื่นเลยเอาการปฏิบัติอย่างเดียว เนี่ยคือกลุ่มปฏิบัติต้องปฏิบัติแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ใครติดตรงไหนขึ้นมาถามอาจารย์ตอบ จี้อันนี้ใช่อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มึงมโนละมึงปรุงแต่งละ กลับไปทำใหม่ อ่าอามาอันนี้ถูกต้องไปรักษาทำให้เจริญยิ่งขึ้นไปทำต่อไป อ่าอันมึงเห็นภาพนี้ภาพนู้นภาพนี้ภาพนั้นไม่ใช่ละทิ้งมโนละ อ่ากลับไปทำต่อเลิกปรุงแต่ง เนี่ยคือภาคปฏิบัติ แต่เราจำเป็นต้องมีปริยัติคือศึกษาสะสม แล้วซัมสุตตะนั้นไป ทำไมอาจารย์ถึงพยายามถามไหนอธิบายมาสิไหนอธิบายมาสิอาจารย์ไม่ได้กวนตีนกลับนะ ถ้าอาจารย์บอกว่าให้อธิบายมาสินั่นหมายความว่าอาจารย์กำลังสอนเราพิจารณาตาม ดังนั้นการที่เราไม่รู้จักฝึกคิดเลยอ่ะเราจะพิจารณาธรรมไม่ได้ อาจารย์ถึงสอนว่าไหนตอบมาสิอธิบายว่าอะไรอธิบายมาให้อาจารย์ฟังสิ การที่อาจารย์ถามกลับอาจารย์ต้องการคำอธิบายจากเราว่าเราอธิบายว่าอะไรอาจารย์จะได้ตอบเรากลับว่าถูกหรือเปล่า แล้วอาจารย์จะสอน ว่าเวลานั้นให้คิดอย่างนี้นะคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคิดอย่างนี้นะพิจารณาตามนี้นะว่าจริงหรือไม่จริง เราต้องฝึกพิจารณาให้เป็นถ้าเราฝึกพิจารณาไม่เป็นทำไม่ได้ ยังไงก็เกิดปัญญาไม่ได้เพราะการพิจารณาธรรมทำให้เกิดปัญญาการจะเกิดปัญญาได้เราต้องรู้ปัญญาก่อนว่าปัญญาเป็นยังไง เราต้องรู้โดยอะไรก่อนว่าอะไรเป็นเหตุของการเกิดขึ้นของปัญญา สภาวะธรรมเหล่านี้เป็นเหตุในการเกิดขึ้นของปัญญาแล้วสภาวะเหล่านี้เราจะพิจารณาได้เราต้องเข้าใจ ไม่เข้าใจจะสาธยายให้เกิดปัญญาได้ไหมไม่ได้ ไม่มีทาง ทิฏฐิจึงเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะทิฏฐิใน สัมมาทิฏฐิ จึงเป็นตัวสำคัญคือความเข้าใจถูกต้องก่อนเข้าใจไม่ถูกต้องจะเดินต่อถูกต้องไม่ได้ไม่มีทาง นี่แหละแล้วเมื่อเราเข้าใจสภาวะพิจารณาแบบนี้อะไรกระทบพิจารณาตามทิ้งอะไรกระทบพิจารณาตามทิ้ง ไม่มีพุทโธแล้วเลิกพุทโธ แล้วทีนี้แหละปัญญามันจะแตกออกแตกออกแตกออกที่มันกระจายมันกระจายเวลามันกระจายมันกระจายออกหมดเลยมันจะทุกอย่างมันจะพิจารณาไปหมด มันจะพิจารณาไม่หยุดไม่ถอยเลยอะไรกระทบปุ๊บพิจารณาทิ้งอะไรกระทบปุ๊บพิจารณาทิ้งอะไรกระทบปุ๊บพิจารณาทิ้งความทุกข์เข้าไม่ได้เลย นั่นแหละเรียกว่าทุกข์เกิดไม่ได้อกุศลเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรมันมีปัญญาตัวเนี้ยพิจารณาตามธรรมเนี่ยเกิดขึ้น แต่คนที่ไปรักษาแต่อารมณ์ของสมถะ คือรู้แล้วทิ้ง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 แต่ไม่พิจารณาตาม พวกเนี้ยมันจะดับได้ชั่วคราว เดี๋ยวพอเวลาอกุศลแรงๆมากกระแทกใจเขาแรงๆอ่ะมันจะตามมันจะไปไม่ได้เพราะมันไม่ได้รู้ด้วยปัญญามันอาศัยการทิ้งอย่างเดียว แต่ช่วงแรกต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะเรายังไม่เข้าใจปัญญาทิ้งไปก่อน ฝึกทิ้งไปก่อนแล้วระหว่างนี้สะสมสุตตะไว้เยอะแล้วพิจารณาแรกจะเป็นการรู้แล้วทิ้ง ตอนหลังจะเป็นการพิจารณาแล้วทิ้ง คนละลำดับกันแรกๆรู้ทิ้งรู้ทิ้งรู้ทิ้งสักแต่ว่ารู้อย่างเดียวเพราะอะไรเป็นการฝึกสติ เมื่อสติตั้งมั่นได้รู้แล้วทิ้งได้แล้วต่อไปเป็นไงรู้แล้วพิจารณาพิจารณาแล้วค่อยทิ้งมันไปอาศัยอารมณ์ที่ตั้งเกิดขึ้นนั้นน่ะพิจารณาตามให้เกิดสภาวะทำให้เรารู้ปัญญาแล้วเราทิ้งอารมณ์นั้น นี่แหละจะเกิดปัญญาตรงนี้แหละ เพราะสติมันรู้ตัวแล้วไงมันตั้งมั่นได้แล้วดังนั้นช่วงแรกทำไมอาจารย์บอกว่าให้ทำสมถะเยอะๆเพราะเป็นการฝึกสติ พวกเราไม่มีสติกันหรอก ยืนก็มีมีสติเดินก็ไม่มีสตินั่งก็ไม่มีสตินอนก็มีสติ เพลินกว่าจะรู้ตัวได้นาน ดังนั้นทำยังไงฝึกสติก่อนรู้อะไรรีบรู้ให้เร็วรู้เร็วแล้วทิ้งเลย อย่าเพิ่งพิจารณาเพราะสติเรายังไม่ตั้งมั่นพอกำลังมันไม่มาก ตอนหลังเมื่อกำลังตั้งมั่นพอรู้ตัวเร็วแล้วทำยังไงต่อพิจารณาแล้วทีนี้อะไรกระทบพิจารณาทิ้งพิจารณาทิ้ง เมื่อพิจารณาทิ้งเรื่อยๆปัญญาจะเริ่มเกิดขึ้นเปิดขึ้นเกิดขึ้นแสงสว่างจะเริ่มจ้าขึ้นเรื่อยๆเจอแสงสว่างแห่งปัญญานะเดี๋ยวจะเข้าใจว่ามีแสงอะไรส่องมาที่หัวกระบาลอีก ไม่ใช่นะ แสงแห่งปัญญามันจะเกิดมันจะจ้าขึ้นในใจคำว่าจ้าไม่ใช่ตาจ้าในลูกตา มันแตกกระจายอ่ะอวิชชามันโดนทำลายไปเรื่อยๆอ่ะ เรากำลังทำลายความไม่รู้ทิ้งไปเรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละมันจ้าจ้าโดยใจเนี่ย อ่า ทีนี้มันจะแตกกระจายไปหมดมันจะทำลายอวิชชาอวิชชามันค่อยๆทำลายความไม่รู้เราออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆปัญญาเกิดไงอวิชชาดับ ทีเนี้ยมันจะเข้าใจทุกอย่างไปหมดมันจะแตกฉานไปหมดอ่ะ ใครถามอะไรมันจะรู้แจ้งไปหมดอะไรกระทบมันจะรู้แจ้งไปหมดอะไรทีเนี้ยมันจะรู้เลยว่าอะไรควรละอะไรควรเลิกอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรควรพูดไม่ควรพูดมันจะพิจารณาปั๊บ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 เกิดดับไวมากการพิจารณามันจะเร็วมาก อ่า นั่นแหละปัญญา อ่ามันจะไม่เงอะเงอะเงินเงินพิจารณาใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงถูกไม่ผิด มันจะงงเงินเงินแรกๆอ่ะเพราะมันยังไม่รู้ไงว่าอะไรใช่ไม่ใช่เพราะยังสะสมไม่มากพอ นี่คือหลักการปฏิบัตินะ เออ เนี่ยปฏิบัติอย่างนี้ปฏิบัติไปเลย เออ ไม่ผิด ทำตามนี้เลยแล้วจะเห็นการพัฒนา การพัฒนาจะมาเลยทีเนี้ย